เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะนำโดยพลเอกวัลลภรักษเนาะกับคณะผู้แทน บี อาร์ เอ็น นำโดยอุสตาดอานัทอับดุลเราะมานนะคะได้ พบหารือแล้วก็พูดคุยแบบเต็มคณะครั้งที่หกค่ะณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซียนะคะโดยมีพลเอกตันศรีดาโตสรีซุนกิฟลีไซนัทอบิดินเป็นผู้อำนวยความสะดวกแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญร่วมสังเกตการด้วยซึ่งผลการพูดคุยค่ะก็มีความคืบหน้าที่สำคัญในการกำหนดแนวทางการปฏิบัติร่วมกันแล้วก็กรอบเวลาที่ชัดเจนในการแก้ไขความขัดแย้งและนำสันติสุขสู่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีหลายประเด็นน่าสนใจคุณผู้ฟังประเด็นแรกก็คือทางคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขและคณะ ผู้แทน บี อาร์ เอ็น เนี่ยนะคะเห็นพ้องที่จะร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการเพื่อร่วมสร้างสันติสุขแบบองค์รวมค่ะเพื่อเป็นแนวทางขับเคลื่อนการพูดคุยให้คืบหน้าในรูปแบบที่ครอบคลุมแล้วก็เป็นองค์รวมอีกทั้งมีกรอบเวลาที่ชัดเจนในการปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของหลักการทั่วไปของกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยจะมีเนื้อหาสำคัญสองส่วนนะคะก็คือการลดความรุนแรงในพื้นที่การจัดการปรึกษาหารือกับประชาชนเพื่อนำไปสู่การแสวงหาทางออกทางการเมืองส่วนประเด็นที่สองที่มีการพูดคุยกันก็คือคู่พูดคุยเห็นชอบกำหนดกรอบเวลาในการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ เจ ซี พี พี เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทั้งสองฝ่ายนะคะก็มีการ คาดหวังว่าจะสามารถบรรลุตามฉันทามติในการยุติความขัดแย้งแล้วก็นำข้อสรุปสรุปที่ได้จากการ กระบวนการดังกล่าวเนี่ยค่ะไปสู่การปฏิบัติเพื่อแก้ปัญหาและนำสันติสุขที่ถาวรสู่พื้นที่อย่างยั่งยืนต่อไปส่วนประเด็นที่สามก็คือ คู่พูดคุยได้มอบหมายให้คณะทำงานทางเทคนิคของแต่ละฝ่ายเนี่ยนะคะนัดหมายจัดหารือแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกันอย่างไม่เป็นทางการในช่วงระหว่างเดือนมีนาคมจนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อร่วมกันจัดทำรายละเอียดของ เจ ซี พี พี เนี่ยนะคะให้เสร็จสิ้นแล้วก็นำเสนอต่อการพูดคุยแบบเต็มคณะในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ เพื่อเริ่มต้นขั้นการปฏิบัติการต่อไปส่วนประเด็นที่สี่ก็คือคู่พูดคุยต่างแสดงความยินดีต่อผู้อำนวยการความสะดวกในโอกาสเริ่มปฏิบัติหน้าที่ค่ะซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยเห็นพ้องกันว่าความมุ่งมั่นแล้วก็ความตั้งใจจริงในการปฏิบัติงานของตันศรีซุนกิฟลีเนี่ยมีส่วนสำคัญในการ สนับสนุนให้ให้ให้คู่พูดคุยเนี่ยนะคะบรรลุความเห็นพ้อง เบื้องต้นเกี่ยวกับ เจ ซี พี พี ในการพูดคุยครั้งนี้แล้วก็ จะมีส่วนช่วยในการจัดทำและการปฏิบัติตาม เจ ซี พี พี ในระยะต่อไปเป็นไปอย่างราบรื่นตามกรอบเวลานั่นเองนะคะซึ่งคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีการยืนยันถึงเจตนารมณ์ในการเดินหน้าการพูดคุยอย่างต่อเนื่องตามนโยบายของรัฐบาลนะคะแล้วก็ฝากเชิญชวน ประชาชนแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะคะในการร่วมกัน สร้างสภาวะแวดล้อมที่เอื้อต่อการสร้างสันติสุขที่ยั่งยืนให้แก่พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปนั่นเองนะคะบางทีเราอยู่นอกพื้นที่เราอาจจะไม่ค่อยได้สัมผัสหรือได้เห็นถึงแนวทางการดำเนินงานต่างๆในการที่จะแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะแต่ว่าเราเองสวทพัทลุงเราเป็นสื่อของกรมประชาสัมพันธ์สังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกซึ่งก็ยังคงอยู่ในพื้นที่ภาคใต้เพราะฉะนั้นความเคลื่อนไหวจากพื้นที่ภาคใต้ทุกจังหวัดนะคะโดยเฉพาะจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายในการที่จะร่วมด้วยช่วยการขยายผลการดำเนินงานเพื่อการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นำไปสู่สันติสุขนะคะทุกๆช่องทางของสื่อกรมประชาสัมพันธ์นะคะก็สามารถที่จะติดตามได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการที่จะในการที่พยายามแก้ไขนะคะปัญหาในพื้นที่เพื่อสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราให้เกิดขึ้น ให้ได้ต่อไปค่ะ